这是触干如果说男女朋友吵架、啊，转动它，嗯、逆时钟三圈，回心转意。哦，真的？哎。我们这边特有的把脉方式，点了三支香，放在你的脉搏上头。那这样把脉会烫吗？啊，不会了黑糖香米必须把饼完全包密头。哦，当然了。就可以吃。来、啊、<laughs> 不行吧？因为已经暴露，已经露馅。<laughs> ผลงานที่ได้ค่ะอันโกสวัสดีค่ะดิฉันคริสตินลันหลันซิงหรืออันโกยาติกาวัชโรบนจากประเทศไทยค่ะเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะนักท่องเที่ยวฟอร์โมซาพิริเมช ซึ่งรวบรวมนักเดินทาง8คนจากหลากหลายประเทศไปตามรอยความโดดเด่นของวัฒนธรรมท้องถิ่นในไต้หวันที่แตกต่างกันทัวร์ไหว้พระปกติแล้วก็จะเป็นกิจกรรมการแลกเปลี่ยนทางศาสนาของแต่ละวัดและศาลเจ้าแต่ในทัวของเรานี้ยังมีการแลกเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนเกิดขึ้นด้วยล่ะค่ะอันโกมาอยู่ไต้หวันนาน14ปีแล้วค่ะปัจจุบันทำงานเป็นผู้ประกอบพิธีรำแก้บนเท้ามหาพรมในไต้หวันค่ะ ประเทศไทยเราประชาชนส่วนใหญ่นับถือาศาสนาพุทธแต่ที่ไต้หวันวัดและศาลเจ้าส่วนใหญ่เป็นลัทธิเตา๋ามีเทพเจ้าในลัทธิเต๋ามากมายผู้เริ่มใส,ส่ศรัทธาจะขอพรอ,อะไรก็แล้วแต่จะไปไหว้เทพเจ้าในด้านนั้นๆในวันนี้อันโกรจะเดินทางไปยังเมืองที่มีศาลเจ้าเยอะที่สุดในไต้หวันไถหนานค่ะ ไตหนานเป็นเมืองที่ได้รับการพัฒนาแห่งแรกสุดของไต้หวันในขณะนั้นประชาชนผู้ย้ายถิ่นฐานจำนวนมากได้นำเทพเจ้าที่พวกเขาเคารพนับถือมาด้วยและเริ่มก่อตั้งศาลเจ้าขึ้นที่นี่จากสถิติพบว่าไถหนานมีวัดและศาลเจ้ากว่า1,600แห่งดังนั้นจึงได้รับการขนานนามว่าเมืองแห่งเทพและในบรรดาเทพเจ้าที่มีผู้เลื่อมใสศรัทธามากนั้นมีอยู่องค์หนึ่งที่ผู้คนต่างก็รู้จักดีนั่นก็คือเจ้าแม่มาจู ที่ที่อันกลมาเยือนในตอนนี้ก็คือศาลเจ้าไถายหนานต้าเทียนโฮกงค่ะโอ้โหนี้นะคะได้มาเห็นเจ้าแม่มาจูที่ใหญ่มากๆค่ะอันกลไม่เคยเห็นเจ้าแม่มาจูที่ไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะเราตาทีนโฮง到现在已经有三百多年历史，我们的尊大尊的妈祖是泥塑的。 是当初清朝的政府请大陆最好的匠师来到台湾为他亲自捏塑，而我们的妈祖也是唯一被皇帝赐封天后的一尊妈祖。เจ้าแม่มาจู่เป็นเทพแห่งทะเลดังนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวประมงลูกเรือหรือธุรกิจขนส่งทางทะเลก็จะไหว้ขอพรเจ้าแม่มาจู่ให้ช่วยคุ้มครองค่ะ และในวันที่อันโกเดินทางมาถึงนี้พอดีตรงกับวันรำลึกการทำพิธีเบิกเนตรเจ้าแม่มาจูจากเจ้จนหนันซึ่งเป็นองค์พระประธานของศาลเจ้าต้าเทียนฮ่องกงทางศาลเจ้าจึงมีการจัดพิธีบวงสวงอย่างยิ่งใหญ่ คุณซูเล่าว่าเนื่องจากสมัยก่อนเป็นสังคมเกษตรกรรมสถานะทางเศรษฐกิจของประชาชนไม่ดีเท่าไหร่นักเกลือและน้ำตาลถือเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่ล้ำค่าเป็นอย่างมากเมื่อรวมกับถั่วแดงและขิงประกอบเข้าด้วยกันแล้วตรงกับสำนวนว,นว่าอาหารอันโอชะที่หายากและนำมาใช้แสดงถึงจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธาและนับถือต่อเทพเจ้าอย่างสูงสุดค่ะนอกจากนี้เพื่อการจัดพิธีบวงสวงนี้ ทางสารเจ้ายัางได้นำการแสดงละครนิ้วโบราณของไต้หวันมาทำการแสดงให้เทพเจ้าได้ชมโดยเฉพาะการแสดงละครนิ้วแบบสัญจรน,นี้มักจะได้เห็นตามงานวัดของไต้หวันค่ะในระหว่างทำการแสดงจะมีการสาดเหล้าไปยังผู้ชมด้วยเรียกว่าการสาดเหล้าเทายพย,ยดาซึ่งเชื่อกันว่าผู้ที่โดนเล่าสาดจะได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะแต่ในการเดินทางมาไถหนานของอันโกในครั้งนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือการไปไหว้เทพเจ้าเย่เหล่าซึ่งเป็นเทพด้านความรักค่ะที่เมืองไทยเวลาเราจะขอพ่อรเรื่องความรักคนส่วนใหญ่มักจะไปไหว้พระตรีมูรติหรือไม่ก็พระพรหมแต่ที่ไต้หวันหนุ่มโสดสาวโสดจะไปไหว้เทพเจ้าเย่เหล่าเย่เหล่าเป็นเทพที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับคนแก่หน้าตาใจดี ในมือของท่านถือสมุดคู่บุพเพสันนิวาสเล่มหนึง่งชำนาญในการจับคู่ให้ชายหญิงบนโลกมนุษย์ซึ่งไถหนานก็มีเทพเจ้าเย้เหล่าสี่องค์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเหยียนฝนเย่เหล่าก๋วยจัางเย่เหล่าขัว้วจุ๋ยเย่เหล่าชู่กันเย่เหล่าและได้ยินมาว่าเทพเจ้าเย้เหล่าแต่ละองค์มีความเก่งแตกต่างกันคนละแบบด้วยล่คะค่ะในตอนนี้อันโก,กะมาถึงที่ศาลเจ้าตากวานอินทิง ได้ยินมาว่าเทพเจ้าเยี่เหล่าที่นี่เก่งในเรื่องการเป็นพ่อสื่อจับคู่มากๆเลยล่ะค่ะเราเป็นเทพเจ้าแห่งควา有一个กที่ม <嗯 S 2> ีความสุขและมีความสุขกับคนที่รักที่สุดที่เที่เมืองไทยเรามีการไหว้พระตรีมูรติขอพรด้านความรัก โดยนาดอกกุหลาบแดงหรือน้ําแดงไปถวายส่วนที่ไต้หวันการไหว้เทพเจ้าเยื่อเหล่ามีขั้นตอนหนึ่งที่สําคัญมากก็คือการขอได้แดงค่ะ这个就是็送ือส的，有ส่งให้ก<粉>ับผู้คนว่ากันว่าเทพเจ้าเยื่อเหล่าใช้ได้แดงนี้ช่วยทําให้คนที่มาไหว้ผูกสัมพันธ์กับคนที่เป็นเนื้อคู่อันโกรเลยต้องขอสักเส้นค่ะจากนั้นก็ทาแป้งฝุ่นที่ช่วยเพิ่มเมตตามหานิยมสักหน่อย หวังว่าจะได้เจอบุพเพันิวาสเร็วๆนี้นะคะนอกเหนือจากเทพเจ้าย่วยเหล่าปากกว้างหรือขั้วจุ๋ยเยเหล่าที่เก่งในด้านการจับคู่แล้วเทพเจ้าย่วยเหล่าที่หอศักการะด้านหลังของศาลเจ้าต้าเทียนโฮูกงองค์นี้มีชื่อว่าเหวียนฝนเยเหล่าเหมาะสําหรับผู้ที่ต้องการขอคู่สมพงค์คบหากันแบบมั่นคงได้ยินว่าที่นี่ในแต่ละปีมีคู่รักที่ได้เป็นคู่กันสําเร็จมากกว่า300อคู่ปังมากเลยล่ะคะ่ะ ส่วนเทพเจ้าเย่เ,เหล่าถือไม้เท้าหรือก๋วยจ้างเย่เหล่าที่ตั้งอยู่ในศาลเจ้าซื่อเตียนอู่เมี่ยวโด่งดังในด้านการช่วยกำจัดคนรักที่ไม่ไดีออกไปทำให้ได้เจอกับคนที่ใช่จริงๆค่ะและเทพเจ้าเย่เหล่าองค์ที่4ชื่อว่าชู่กันเย่เหล่าตั้งอยู่ในวัดฉงชิ่งซื่อที่นี่มีไหน้ำส้มสายชูที่น่าอัศจรรย์อยู่อ๋อ这是粉丝最特别的醋缸醋难怪<อ>我有呃酸酸的味道 啊，如果说夫妻适合和或男女朋友吵架，那你就可以转动它，嗯、逆时钟三圈，回心转意。哦，真的。哎，然后如果男女朋友的感情更好，就顺时钟三圈，百年好合。嗯、你就拿这个还，子 然后逆时中三圈，回心转意；然后再顺三圈，百年好合。顺三圈，百年好合。对。哦，那如果我活不到百年啊，就下一辈子。好，可以。哈哈哈哈哈。哎，我这边有看《师报师》嗯，《树报师》。哎，他就是你跟他祈求的事情，他会马上帮你去办。 วายพระขอพรให้คุ้มครองแล้วหวังว่าหลังจากนี้จะโชคดีในดวงความรักนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีปัญหาเรื่องความรักหลายคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่ไถน,นั้นอันโงเพิ่งทราบว่ามีเทพเจ้าที่สามารถขอยารักษาโรคจากท่านได้ด้วยล่ะค่ะ คนส่วนใหญ่มักไปศาลเจ้าเพื่อเสี่ยงเซียมซีแต่ก่อนจะทำการอธิษฐานเสี่ยงเซียมซีจะต้องโยนไม้เสี่ยงทายก่อนไม้กลับคู่สีแดงรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนี้เรียกว่าไม้เสี่ยงทายหรือปัวโป้ยเมื่อโยนแล้วความอันหนึ่งหงายอันนึงจึงจะถือว่าเทพเจ้าตอบรับอนุญาตแล้วนี่ก็คือเซียมซีที่ใช้ในไต้หวันนะคะโอ้โหใหญ่มากแล้วคุณผู้ชมดูนะคะว่าเซียมซีที่ไต้หวันเนี่ย ยาวกว่าที่ใช้ในเมืองไทยมากเลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นแค่กระบอกไม้ไผ่สั้นๆใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะใช้วิธีการหมุนอย่างนี้นะคะแล้วก็ดูว่าเสียมซีอันไหนเนี่ยที่มันแบบอืสูงที่สุดนะคะแล้วก็หยิบมาดูว่าอ๋ออันนี้เป็นของเรานะคะแล้วก็ไปถามเทพเจ้าอีกทีหนึ่งแต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยเราจะต้องกําหนดคําถามก่อนนะคะที่จะหยิบเซียมซีเพราะว่าในใบเซียมซีเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งนะคะว่าเรื่องแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะคะ แต่บนถังใส่เซียมซีที่ศาลเจ้าสิงจี้กงแห่งนี้มีบางอย่างที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีการเขียนแบ่งชื่อแผนกโรคไว้ด้วยค่ะ。这边为什么会有药签的存在呢？因为保生大帝生前他在世的时候就是一个名医，得到以后呢就被尊为医神，然后就设有这个药签。啊、来求的话呢，我们这边会有特有的把脉方式，点了三支香放在你的脉搏上头。 ท来讲男生放在左手女生放在右手女生左对对对对然后呢这个香头如果掉了就算把脉完成了哦哦这样就可以开始求腰间了ถามเรื่องอาการป่วยเสร็จแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเสี่ยงเซียมซีเสร็จแล้วก็ไปดูคำทำนายเซียมซีด้านบนจะมีใบสั่งยาพออสานเจ้าบอกว่าใบสั่งยานี้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแบ่งตามแต่ละแผนกโรค รวมแล้วมีใบสังยาแตกต่างกันไปมากกว่า300สูตรแต่ทางสารเจ้าได้เชิญแพทย์แผนจีนทำการวิจัยตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นจึงเป็นใบสังยาตามการแพทย์ค่ะนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บแล้วถ้าดวงไม่ดีที่ไถยนานก็มีที่สำหรับมูเตลูทำพิธีสะดอกครอบแบบดั้งเดิมช่วยแก้ดวงชะตาได้นะคะ 戏改就是简单讲，就是改运的意思改<運>。改运<對>。哎，哦，我有听这个声音，对，呃，很特别。请问这个是什么呢？哦，这个就是牛角，<對>就是我们的泡脚的意思，<角>就是下鬼用的，有鹤足的作用。嗯 哎，那这两个是什么意思呢？哦，这两个一个是代表你本人，哦，啊这个是你代表你的本命的生肖，看你是十二生肖属，像你属老虎的话，就准备老虎，然后一个关代表你最近的关卡，哦，像病关啊，常生病，还是说有犯官司，啊，官司缠身，那这个是代表一个车关，车关，对啊，交通事故啊，一些不好的，不好的关卡这样子，哦，可以看。上。 เมื่อสักครู่นี้นะคะอาจารย์ที่ทําพิธีบอกว่าอย่างนั้นโกเนี่ยเกิดปีขานนะคะปีเนี้ยก็ตรงกับปีขานค่ะทําให้ดวงมันค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทําพิธีสะเดาะเคราะห์ซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ สักครู่นี้นะคะอาจารย์ก็ได้ช่วยทําพิธีสะดอกเคราะห์ให้อันโกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าในปีนี้เนี่ยดวงก็คงจะดีขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะที่ไถานานมีวันละสารเจ้าเยอะมากทําให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสารเจ้าก็เจริญรุ่งเรืองมากด้วยเช่นกันค่ะในตอนนี้อันโกรได้แวะไปเยี่ยมเยียนปรมาจารย์ระดับสมบัติแห่งชาติท่านหนึ่งซึ่งเชี่ยวชาญด้านการเย็บปักเสื้อผ้าอาภรณ์ของเทพเจ้าค่ะ 哎，老师，你现在正在画什么东西呢？哦、我现在是正画一条龙这个龙是要要吐水的。吐水的。吐水代表钱财滚滚、嗯。那这一步很漂亮。这一部、哦、是哪里用的？这些是土地公，土地公穿的。为什么土地公？哦、地公地公后面做戏就要土地公用的。那这些工艺哪一个步骤是最难的呢？基本三个原则啊：一型、嗯、二级三颜色。先画图。 อาจารย์หลินอื่เฉวนปีนี้อายุ82ปีแล้วทำงานด้านการเย็บปักถักร้อยมาเป็นเวลายาวนานกว่า60ปีเนื่องจากไถยนานมีวัดและศาลเจ้าเยอะมากผลงานของอาจารย์ส่วนมากจึงเกี่ยวข้องกับการใช้สำหรับ,บวงสวงเส้นไหว้เช่นภาพของโป้ยเซียนที่แขวนหน้าประตูศาลเจ้าผ้าประดับตกแต่งด้านหน้าโต๊ะบวงสวงหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เทพเจ้าสวมใส่เป็นต้นทักษะที่อาจารย์ชำนาญมากที่สุดก็คือการปักผ้าแบบนูนสูง ที่สวยงามเหล่านี้ต้องใช้วิทยายุทธอย่างสูงในการทําใช้ใหญ่ฝ้ายเย็บลงไปทีละเข็มค่อยๆเย็บมันขึ้นมาค่ะ你ุณ试试看把它固定住你从这个点到下一个线的点缝进去对然后从底下拉出来这边吗吗从中间不用看它下面的花不用对你只要小心不要手被刺到就行不然会变红色对对对 对对对你刚有基本动作了对好厉害这自然的是自然你对对對，你有天分你可以来从事น่าจะเป็นเพราะปกติอันโกเย็บซ่อมชุดรำบ่อยก็เลยพอจะมีทักษะในการเย็บอยู่บ้างค่ะลูกสาวของอาจารย์หลินเล่าว่าปัจจุบันนี้พวกเขาได้ถ่ายทอดวิชาให้กับเด็กรุ่นใหม่ผนวกกับความคิดสร้างสรรค์รูปแบบใหม่หวังว่าจะทำให้ศิลปวัฒนธรรมการเย็บปักถักร้อยที่สวยงามเช่นนี้ สามารถพัฒนาและคงอยู่สืบไปค่ะการไหว้พระที่เมืองไทยเราปกติก็มักจะเตรียมดอกไม้สดผลไม้ไปไหว้ใช่ไหมคะแต่ที่ไต้หวันไม่เหมือนกันค่ะที่นี่จะใช้ของไหว้หลากหลายชนิดมีอาหารมากมายหลายอย่างและที่ไถหนานก็มีของไหว้เจ้าอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เรียกว่าขนมเปี๊ยะพงปิงค่ะ ว้าวน่าจะหอมเลยใช่ครับที่นี่มีขนมปิ้งเยอะมากในไต้หวันเราเมียกขนมปิ้งเป็นอาหารชั้นสูงงนั้นจึงถูกแมาใช้เป็นไว้หวัาดรวยกว่ขานขนมปิ้งขนมปล้งคือ่มมไส้ค่ะ การจะทําให้รูปทรงของขนมดูกลมๆพองๆได้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ทักษะในการทํานะคะให้ทำจั๊มเป็น比较特别的是它在包的过程中它不能够漏气必须把饼完全包密合都要很轻很轻的轻轻น就好ค因为你主要是要转它่为我的手很重对โอ้โหยากมากโอ้ตายแล้วเละค่ะไม่ได้เลยอ่ะต้องเอาใหม่นะ ไม่ได้เลยค่ะเละเละผู้สิงบ่ยิ <g vaccines> ้ <articles> ว้ผโตรมันเป็นลเซียนดูท่าทางแล้วอันโกรน่าจะเป็นคนทําหน้าที่ตกแต่งขนมจะดีกว่านะคะมาดูพรสวรรค์ทางศิละปะของอันโกกันคะ่ะว่าเขียนพู่กันเป็นตัวอักษรลงบนขนมแล้วจะเป็นยังไงหวังว่าพอออกจากเตาเสร็จแล้วจะออกมาดีนะคะ โอ้และนี่ก็คือผลงานที่ทาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ก็ถือว่าประสบความสําเร็จดูเหมือนกันนะคะที่ไถหนานมีสำนวนที่ว่าขนมเปี๊ยะพงปิ่งสามอันเท่ากับไก่น้ํามันงาหนึ่งตัวนั่นเป็นเพราะว่าวัตถุดิบในการทําขนมเปี๊ยะพงปิ่งมีน้ําตาลทรายแดงเป็นส่วนประกอบแต่เดิมเป็นเครื่องปรุงที่ใช้บํารุงร่างกายดังนั้นจึงเหมาะสําหรับคุณแม่ที่อยู่เดือนหลังคลอดค่ะวิธีการทําก็ง่ายมากๆค่ะ นำขิงลงไปเจียวในน้ำมันงาใช้ตะหลิวกดลงบนขนมเปี๊ยะให้แตกเป็นรูตรงกลางตอกไข่ไก่ใส่ลงไปค่อยๆทอดแบบน้ำมันน้อยโดยใช้ไฟอ่อนๆสุดท้ายกดขนมเปี๊ยให้มีรูปทรงแบนๆก็เป็นอันเสร็จค่ะว้าวหอ,อมเสี่ยงเลยใช่ค่ะคือเราเป็นแบบขนมคล้ายๆโรตีนะคะแล้วก็มีไข่ แล้วก็เมื่อกี้ที้เขาใส่ขิงกับน้ำมันงาลงไปเนี่ยทำให้ความหอมของขนมเนี้ยมันอร่อยมากขึ้นบชช่ววาาเเือด้้ยูไทีส错นหวานา不会ว甜น的哈哇好吃。การได้มาไถนานในครั้งนี้อันโกได้ไปเที่ยวชมศาลเจ้าหลายแห่งไหว้เทพเจ้าเยื่อเหล่าชื่อดังทั้ง4องค์ทำพิธีสะดาะเคราะหแก้ดวงชะตา ถึงแม้ว่าอันโกรจะไม่เก่งภาษาจีนเท่าไหร่นักนะคะแต่เชื่อว่าแค่มีใจศรัทธาเทพเจ้าย่อมคุ้มครองค่ะก็หวังว่าครั้งหน้าอันโกรจะได้พาเนื้อคู่มาแก้บนที่ไถหนานด้วยกันนะคะ